สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดล้มโต๊ะค่ำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันหลากหลายรายการนะครับ โดยเฉพาะศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรวมไปถึงยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ เราคัดเลือกเกมที่น่าสนใจ เก้า คู่มาฝากแฟนฟุตบอลเหมือนเดิมย้ำอีกทีหากใครอยากได้ทีเด็ด วี พี สามารถตามไปรับได้ในกลุ่มตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ ในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะให้คว่ำในบินเดียว เราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันครับ ได้รับคำชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีเกมมาให้แฟนฟุตบอลได้ทายผลเพื่อลุ้นชิงรางวัลกันด้วยเป็นเกมคู่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ เราไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกครับ ขอไปที่ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกเป็นเกมระหว่างมิดทิแลนด์เจอกับ คู พี เอส ครับแข่งขันเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับมิดทิแลนด์เป็นตัวแทนจากเดนมาร์ก คู พี เอส เนี่ยมาจากลีกของฟินแลนด์ครับไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของมิดทิแลนด์ผลงานห้าเกมหลังสุดของพวกเขาก็ต้องบอกว่าฟอร์ม ใช้ได้เลยนะครับทุกรายการพวกเขาไม่แพ้ใครครับชนะไปสามแล้วก็เสมอสองนัดเกมล่าสุดเดียวก็เพิ่งเอาชนะทีมอย่างไวเจลมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฝั่งของ คู พี เอส ฟอร์มดีเช่นเดียวกันครับห้าเกมหลังสุดชนะรวดนะครับล่าสุดก็ชนะอินเตอร์ตูคูมาสองประตูต่อหนึ่งโดยทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นมิดแลนด์วันนี้จะไม่มีอุสมานเดียโอนะครับกองหลังคนสำคัญที่สภาพร่างกาย ไม่สมบูรณ์ส่วน คู พี เอส เนี่ยก็จะไม่มีแค่พวกคลินตันแอนวีเดริกอาร์เย่นะครับรวมไปถึงอาตูโลเจเนนนะครับที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักแต่อย่างใดนะครับส่วนการจัดทัพมิดแลนด์ก็จะมีแมตต์เบชรวมไปถึงมาตินออริชนะครับที่จะคอยดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นพวกเปาลินโยนะครับประสานงานกับเปโดบราโวโดยมีดาริโอโอซาริโอฟาคูริโยรวมไปถึงอดัมบุชชาคอยไล่ล่าตาข่ายเหมือนเดิมนะครับข้ามไปที่ฝั่งของ คู พี เอส ก็จะมีทาเนลลี่ซาโวไลเนนรวมไปถึงอิบราฮิมซิเซ่ดูแลเกมรับนะครับส่วนกองกลางก็เป็นพวกจากโกออกซาเนมเจอรี่วูติไลเนนรวมไปถึงโดนี่อาริฟี่นะครับส่วนสามกองหน้าเป็นทางออตโตรูออปปี้เพเตอรี่เพนนาเนนแล้วก็มัวเมตูเร่นะครับก่อนเกมมิดแลนด์เป็นต่ออยู่ถึงสองชั้นนะครับต่อถึงสองลูกผมยังมองว่าเกมนี้มิดแลนด์ก็ถือว่าได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เกมรุกของพวกเขาค่อนข้างที่จะจัดจ้านพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมยังมองว่าฝั่งของ คู พี เอส เองก็ฟอร์มหรูเช่นเดียวกันนะครับพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรุกจัดจ้านเช่นเดียวกันดังนั้นผมมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกนะครับแล้วก็ผมมองว่าโอกาสที่มิดเทอร์แลนด์จะชนะเนี่ยมีค่อนข้างสูงครับแต่ผมยังมองว่าการที่มิดเทอร์แลนด์เนี่ยเป็นต่อถึงสองชั้นแล้วก็ต้องยิงอย่างน้อยวันนี้ถึงสามประตูผมว่ามันเป็น สิ่งที่ค่อนข้างแรงไปนะครับเพราะว่าคู พี เอส เองนอกจากตัวจริงและตัวสำรองยังมีไพ่เด็ดอยู่พอสมควรดังนั้นผมยังมองว่าวันนี้มิเทแลนด์ชนะแน่ครับแต่ว่าจะเป็นการชนะไม่เกินช่องว่างสองประตูโดยมิเทแลนด์จะชนะสามประตูต่อสองดังนั้นผมขอเลือกเชียร์ไปที่ คู พี เอส นะครับลุ้นเจ้าแล้วก็ที่สำคัญเน้นไปที่สกอร์สูงกันได้เลยนะครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างบรานเจอ เอ อี เค ลานาก้าแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนบรานจากนอร์เวย์นะครับส่วนฝั่งของลานาก้าเนี่ยมาจากไซปรัสครับ ผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มไปที่ฝั่งของบรานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเฉือนเอาชนะทางทอมโซ่มาสองประตูต่อหนึ่งส่วนฝั่งของ เอ อี เค ลานาก้าผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนัดเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งแพ้ลิเกียวอร์ซอมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนสถิติเจอกันในทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของบลานวันนี้ไม่มีโยนัสทอวิกนะครับแบ็กซ้ายรวมไปถึงซาคาเรียออฟชาวนะครับตัวรุกที่ยังเจ็บส่วน เอ อี เค ลานาก้าจากไซปรัสเนี่ยก็จะไม่มีเจเรมี่กานาลีนะครับแบ็กซ้ายที่โดนแบนจากการโดนไล่ออกในเกมกับทางลิเกียวอร์ซอนะครับส่วนการจัดทัพในบรานจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีทอเร่พีเดอร์เซนรวมไปถึงเอวินเฮลแลนด์นะครับที่จะคอยดูแลเกมรับกองกลางก็มีฟลิกซ์มีนะครับประสานงานกับยาคอบโรเลนเซนรวมไปถึงเอมิลคอนวิกนะครับส่วนกองหน้าเป็นอุลิกมาไทเซนเซวาแม็กซ์นัทสันนะครับรวมไปถึงเอ็กเกิร์สกุดมุนสันนะครับส่วนฝั่งของ เอ อี เค ลานาก้าก็จะมีฮอโวเย่มิลิเซวิชนะครับประสานงานกับวาเลนตินโรเบิร์ตเก้นะครับโดยมีกุสเลเดสแล้วก็เปเร่พรนะครับดูแลเกมรับขับเคลื่อนเกมให้สามกองหน้าอย่างเยอเดอีวานโนวิชกองหน้าตัวเก่งนะครับคาเรลอังเจลสกี้รวมไปถึงเยอร์ซันชาคอนนะครับโดยก่อนเกมนะครับบานไปต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมยังมองว่าฟอร์มในบ้านของบานในรายการนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังมองว่าเกมในบ้านถือว่าเป็นจุดแข็งของพวกเขานะครับแล้วก็ฟอร์มในบ้านถือว่าใช้ได้แล้วก็ ประสบการณ์ต่างๆของบานยังดูดีกว่า เอ เค ลานาก้านะครับลานาก้าเนี่ยเล่นในรายการนี้โดยเฉพาะในการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งแต่ออกมาเยือนทีไรมักจะกลายเป็นคนละทีมนะครับแตกต่างจากบรานเกมลุกดุดันโดยเฉพาะฟอร์มในบ้านแข็งแกร่งวันนี้น่าจะชิงความได้เปรียบด้วยการเอาชนะไปได้ก่อนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่บรานจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับ คู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างพานาธิไนกอสเจอซัมซันสปอร์แข่งขันเวลาตีหนึ่งนะครับพานาธิไนกอสจากกรีซแล้วก็ซัมซันสปอร์นี่จากตุรกีครับผลงานห้าเกมหลังสุดของพานาธิไนกอสเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาชนะเกมเดียวสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครครับแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอสามนัดสองเกมหลังสุดเด็ดยิงประตูคู่แข่งไม่ได้ในเก้าสิบนาทีครับล่าสุดก็เสมอชัคตาร์โดเนตศูนย์ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะแพ้การดวลจุดโทษนะครับส่วนซัมซันสปอร์ผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะรวดมาสามเกมนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทาง โคเซลิสปอร์มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลลีกนะครับส่วนสถิติเจอกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูความพร้อมของทางพานาดิกอสกันก่อนเลยนะครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพนะครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนส่วนซัมซันสปอร์เนี่ยไม่มีอัลฟอนโซซูซ่าคนเดียวที่ยังเจ็บนะครับส่วนการจัดทัพเนี่ยพานาดิกอสก็จะมีเอริกพาเมอร์บลาวรวมไปถึงอาเมดตูบ้านะครับที่คอยดูแลเกมรับกองกลางก็มีเนมันยามักซิโมวิชรวมไปถึงเปโดซิลิเวราคุมแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกเป็นฟาคุนโดเปเยสตรีคาโลสไวเดอร์สกี้รวมไปถึงเตเต้นะครับส่วนซัมซันสปอร์เนี่ยก็จะวางริกฟานดอนเกเรนนะครับประสานงานกับลูโบเมียสตาส่วนกองกลางมีเซลิลยุกเชลรวมไปถึงโอลิเวอร์เอนซัมรวมไปถึงทางคาโลเอลเช่นะครับที่คอยสนับสนุนสามกองหน้าอย่างนานี่ดีมาต้าเอมเร่คิลิกรวมไปถึงมาริอุสครับก่อนเกมพานาธินกอสต่อถึงหนึ่งลูกนะครับผมยังมองว่าพานาธินกอสฟอร์มในช่วงหลังนี้แผ่วๆลงไปนะครับโดยเฉพาะเกมรุกของพวกเขาค่อนข้างที่จะฝืดนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดยิงประตูคู่แข่งไปได้เพียงแค่สี่เกมเท่านั้นนะครับขณะที่ฝั่งของซัมซันสปอร์จากตุรกีเนี่ยผมจะบอกว่าชั่วโมงนี้เกมบุกค่อนข้างดีเกมรับก็ถือว่าใช้ได้ดังนั้นผมจะมองว่าวันนี้ซัมซันสปอร์สู้ได้นะครับโอกาสที่จะบุกมาเสมอในนัดแรกค่อนข้างที่จะสูงแต่ถ้าแพ้ก็แพ้ไม่เกินช่องว่างหนึ่งประตูดังนั้นพานานิกอสต่อหนึ่งลูกขอเลือกเชียร์ไปที่ซัมซันสปอร์ครับอย่างน้อยจะบุกมาเสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งพร้อมสกอร์ต่ำนะครับแต่ถ้าแพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูเช่นเดียวกันครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างสโลวานบราติสลาวาเจอยังบอยแข่งขันเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีโดยสโลวานบราติสลาวาเนี่ยมาจากสโลวาเกียนะครับส่วนยังบอยมาจากสวิตเซอร์แลนด์ไปดูผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของ ทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับไปที่ฝั่งของทาง สโลวานบราติสลาวาผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งลงเล่นในเกมลีกพวกเขาก็ชนะสการิก้ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฝั่งของยังบอยในช่วงเปิดฤดูกาลฟอร์มยังไม่นิ่งนะครับชนะไปสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะทางคอร์เทเตเล่มาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามผลงานการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าฝั่งของยังบอยเหนือกว่าเยอะนะครับชนะไปสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดก็เป็นยังบอยที่ชนะไปสามประตูต่อสองครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นสโลวานบราติสลาวาวันนี้จะไม่มีซานโดรครูสแบ็กซ้ายที่เจ็บนะครับส่วนยังบอยไม่มีซินเน่กองเต้กองหน้าที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับส่วนการจัดทัพสโลวานบราติสลาวาเนี่ยพวกเขาก็จะมีขุมกำลังตัวหลักๆอย่างเคนันบาลิชนะครับรวมไปถึงมาโก โทลิชแล้วก็ยังมีในรายของวาเลเมียไวส์นะครับอดีตเพลย์เมเกอร์ของแมนซิตี้เป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับส่วนกองหน้าใช้โรเบิร์ตมาร์คสกรานบาซิเกรียนรวมไปถึงเดวิดสเตรเล็กนะครับที่คอยไล่ล่าตะข่ายครับส่วนฝั่งของทางยังบอยก็จะมีเกกอรี่บูลิชรวมไปถึงออริสเบดิโตนะครับที่จะคอย ดูแลเกมรับนะครับกองกลางก็มีเอ็ดบิลสันฟาร์นันเดสรวมไปถึงรายานลาเวโลซันนะครับที่คอยขับเคลื่อนเกมส่วนกองหน้าเป็นคริสเตียนฟาสนักรวมไปถึงเอบริมาคอลลี่รวมไปถึงทางคิสเบเดียนะครับที่จะคอยประสานงานร่วมกันก่อนเกมยังบอยเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แม้ว่าชื่อชั้นและก็ผลงานที่ผ่านมานะครับของยังบอยจะเหนือกว่าฝั่งสโลวานบราติสลาวาอยู่พอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมมองว่าในช่วงเปิดซีซั่นใหม่เนี่ยยังบอยฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยยังคงมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับขณะที่ฝั่งของสโลวานบราติสลาวาแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรองแต่ว่าฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่าดีโดยเฉพาะสองเกมหลังสุดพวกเขาไม่เสียประตูแล้วก็เกมในบ้านค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนฝั่งของยังบอยผมจะมองว่าเกมเยือนพวกเขายังไม่ดีสักเท่าไหร่ยังไม่นิ่งนะครับดังนั้นผมยังมองว่าเกมแรกสโลวานบราติสลาวาน่าจะชิงความได้เปรียบด้วยการเอาชนะไปได้ก่อนวันนี้ให้เลือกเชียร์สโลวานบราติสลาวาชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงครับคู่ต่อมาเป็นศึกบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเป็นเกมระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับเฟรดิกสตัดแข่งขันเวลาตีสองเกมนี้ย้ำกันอีกทีสามารถไปทายผลการแข่งขันกันได้นะครับตามลิงก์ที่แปะไว้ใต้คอมเมนต์รางวัลใหญ่รอทุกท่านอยู่เพียบเลยครับเป็นเกมที่จะแข่งขันเวลาตีสองคริสตัลพาเลซจากเกาะอังกฤษนะครับส่วนเฟรดิกสตัดเนี่ยก็มาจากนอร์เวย์นะครับไปดูในเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของพาเลซห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครครับชนะไปเกมเดียวก็คือการอุ่นเครื่องนะครับที่พวกเขาเอาชนะเอาส์บวกไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วน ในเกมอื่นๆพวกเขาเสมอสองแล้วก็แพ้สองแต่ว่าการเสมอสองเกมพวกเขาเนี่ยก็เป็นการเสมอลิเวอร์พูลในเวลาเก้าสิบนาที สองสอง ก่อนที่ชนะจุดโทษในคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็การเสมอเชลซี ศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นการเจอทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนฝั่งของเฟรดิกสตัดผลงานไม่ดีครับชนะเกมเดียวที่เหลือเนี่ยเสมอสองแล้วก็แพ้สอง สองเกมหลังสุดแพ้รวดล่าสุดแพ้มิเทแลนด์มา สองศูนย์ แล้วก็โดนยิงไปถึงห้าประตูนะครับจากสองเกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่สถิติเจอกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นคริสตัลพาเลซก็จะยังคงไม่มีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับรวมไปถึงไดจิคามาดะแล้วก็ชิคดูกูเล่ที่ยังเจ็บอยู่ทั้งหมดส่วนเฟรดิกสันไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพครับไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นพาเลซก็จะมีดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรับก็มีแม็กซองราคัวคิดลิชาร์รวมไปถึงมาร์คเกฮีที่จะคอยเป็นสามคีแมนในแนวรับกองกลางก็ถือว่าเป็นตัวหลักเหมือนเดิมครับวิลฮิลกับอดัมวอลตันโดยวิงสองข้างเป็นดานิเอลมุนยอสนะครับในฝั่งขวาซ้ายเป็นไทลิกมิเชลสามกองหน้าก็เป็นอิสมาอิลาซาเอเบเรซีเอเช่รวมไปถึงชองฟิลิปมาเตต้านะครับส่วนเฟรดิกสตัดก็จะมีอุลิกฟิเดเซนนะครับรวมไปถึงเซโรมอนโอวูซูแล้วก็แม็กซ์เวลโวเลสซี่นะครับเป็นสามแนวรับกองกลางก็เป็นทางออสการ์โอ เลนชเลเกอร์เลโอนาโดอาเลโอนาร์ดโอบูซูรวมไปถึงแพทริกเมดคราฟนะครับที่คอยขับเคลื่อนเกมให้กองหน้าอย่างเอมิลโฮเทนที่ซัดไปหกตุงสเตนมอนเด้แล้วก็ซิเมนลาฟนะครับที่คอยไล่ล่าตะข่ายครับ ก่อนเกมคริสตัลพาเลซต้องยิงถึงสามประตูเป็นอย่างน้อยในเกมนี้นะครับผมยังมองว่าในช่วงสองเกมที่ผ่านมาทางพาเลซเจอคู่ต่อสู้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีแต่พวกเขาไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีเลยถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆนะครับขณะที่ในเรื่องของการทำประตูพวกเขายังทำประตูได้อย่างต่อเนื่องประกอบกับเฟรดิกสตัดเนี่ยโอ้โหเกรดบอลเนี่ยค่อนข้างเป็นรองเยอะอยู่พอสมควรนะครับถ้าวันนี้พาเลซไม่ใช้โอกาสเปลืองจนเกินไปครับโอกาสที่จะถล่มเอาชนะเฟรดิกสตัดได้ ก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันนะครับฟันธงคริสตัลพาเลซจะชนะด้วยสกอร์ สามศูนย์ พร้อมกับสกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างโปลิเซียซิโทเมียนะครับเจอกับทางฟิออเรนติน่าแข่งขันเวลาตีหนึ่งทีมเจ้าบ้านเนี่ยมาจากยูเครนนะครับส่วนทีมเยือนมาจากอิตาลีผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับโพลิสอ่าทางเจ้าบ้านโพลิเซียนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาเนี่ยชนะสองแล้วก็แพ้รวดมาสามเกมส่วนฟิออเรนติน่าผลงานห้าเกมหลังสุดชนะไปสองแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอสองนัดนะครับล่าสุดก็เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะแพ้จุดโทษนะครับส่วนเจอกันทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นโปลิเซียเนี่ยก็จะมีทาง เซฮีโชโบเตนโกนะครับรวมไปถึงดานิโลเบสโคโรเวียยี่นะครับประสานงานร่วมกันกองกลางก็เป็นเตเลสประสานงานกับลุสลันบาเบนโกนะครับโดยมีสามตัวลุกอย่างโอเล็กซิล กุดสุดเลียกมิโคล่าไฮดุชีแล้วก็อังเดกอนซาเวสนะครับส่วนฟิออเรน่าก็มีดาบิดเดเคอาร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับส่วนกองกลางก็เป็นลูก้าลานิเอลี่รวมไปถึงมารินปอสกาซิชนะครับเป็น key man เหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางก็เป็นนิโคโลฟาโจลี่ไซมอนโซมแล้วก็โรแลนโดมอนดาโกล่าส่วนกองหน้าก็เป็นมอยส์คีนกับอเดเซโก้เหมือนเดิมนะครับก่อนเกมฟิออเรน่าเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งผมยังมองว่าฟิออเรน่าในเรื่องของความเก่าประสบการณ์ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เหนือกว่าเยอะนะครับประกอบกับทั้งตัวจริงตัวสำรองของทางฟิออเรน่าค่อนข้างที่จะจัดจ้านยังเชื่อว่าแม้จะออกไปเยือนแต่ผมมองว่าฟิออเรน่าเหนือกว่าแล้วก็จะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นวันนี้ให้เลือกเชียร์ฟิออเรน่าจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างเลสกี้โซเฟียนะครับเจอกับทางเอแซกอักมาแข่งขันเวลาตีหนึ่งนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับไปดูเป็นเรื่องของผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของทีมเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับฝั่งของทางเลสกี้โซเฟียนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับชนะไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเสมอกับทางโบตอฟวาซ่านะครับมาแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนเอแซกอักมาผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสามแล้วก็เสมอสองนัดนะครับล่าสุดก็เสมอคู่แข่งไป สอง สอง ส่วนสถิติเจอกัน ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งของอักมาชนะ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกัน หนึ่ง ครั้งครับล่าสุดอักมาชนะไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับวันนี้เลสกี้โซเฟียจากบัลแกเรียจะไม่มีจอร์จี้คาตานินอฟนะครับแล้วก็มุสตาฟาซองการเร่ที่เจ็บส่วนอักมาจะไม่มีโลซานเกโลดาวนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมไล่ออกจากเกมล่าสุดนะครับรวมไปถึงแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่นอย่างไซยะไมคุมะที่ยังเจ็บนะครับส่วนในเรื่องของการจัดทัพเลวิสเลสกี้โซเฟียก็จะมีคริสเตียนมาคูนรวมไปถึงซึนามินะครับคุมแนวรับกองกลางก็เป็นคาร์ลอสโอเฮเน่แล้วก็อาเซนมิสตอฟนะครับตัวรุกเป็นคาวฟาเบียนมาเซียซัวล่าแล้วก็เพทิกมิโลวิชนะครับโดยมีริวโดกอนซาเลสยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนเอซักอักบ้าก็จะมีวูเตอร์โกรสรวมไปถึงอเล็กซานดาเปเนต้านะครับที่จะคอยดูแลเกมรับส่วนฝั่งของทางกองกลางก็จะเป็นตัวเก๋าอย่างจอร์ดี้คราเซ่นะครับคีสมิธรวมไปถึงสเวนมีนัสนะครับที่จะคอยประสานงานร่วมกันส่วนกองหน้าเป็นทอยแพลอตอิบราฮิมซาดิกรวมไปถึงเม็กซ์เมียดิงครับที่จะคอยเป็นสามหัวหอกในการไล่ล่าตะข่ายนะครับก่อนเกมเป็นเอซักอักมาต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับผมยังมองว่าอักมาศักยภาพค่อนข้างเหนือกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญประสบการณ์ในฟุตบอลทั่วยุโรปจัดจ้านกว่าอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าจะออกมาเยือนแต่วันนี้ผมว่าอักมาเอาตัวรอดด้วยการเอาชนะทางเลฟสกี้โซเฟียไปได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่อักมาจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมกับสกอร์สูงนะครับ คู่ต่อมาครับเป็นเกมคู่ระหว่างสตราบูกจากฝรั่งเศสเจอบลอนบี้เวลาตีหนึ่งนะครับไปดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของสตาร์บลูครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดในชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สอง ล่าสุดเดียวก็เพิ่ง เฉือนเอาชนะทางเม็ดมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฝั่งของบลอนบี้ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง สอง เกมหลังอ่าสามเกมหลังสุดชนะรวดนะครับล่าสุดก็เอาชนะทางเรนเดอร์มา สองศูนย์ ครับส่วนสถิติเจอกันในทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับสตราบูก็จะไม่มีไซดูโซคนเดียวที่พักยาวนะครับส่วนบอนบี้ไม่มีเฟเดริกอาเวสที่เจ็บนะครับส่วนการจัดทัพสตราบูก็จะมีลูคัสโฮเบิร์กประสานงานกับจูเนียร์เอ็มวังกาแล้วก็มามาดูซาในแนวรับกองกลางก็เป็นฟิลิกเลเมอราเคิลนะครับประสานงานกับเซบาสเตียนนานาซีโดยมีโจคิมปานิเชลี่รวมไปถึงดิแลนบักว่าคอยเป็นคู่หัวหอกนะครับส่วนบอนบี้ก็จะมีลาสวูดลาลิเซนกับลุยส์บลิงนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นสไตรส์เปรลิงรวมไปถึงแมตต์โคลเลอร์ที่คอยขับเคลื่อนเกมให้ฟิลิปบุนการ์ดนิโคลายไวลิสแล้วก็โนอานาเต้คอยไล่ล่าตะข่ายนะครับก่อนเกมเป็นสตาร์บุกที่ต่ออยู่หนึ่งลูกผมยังมองว่าฟอร์มในบ้านของสตาร์บุกค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับโดยเฉพาะเกมรุกยังเชื่อว่าเกมนี้ได้เฝ้าบ้านพวกเขาก็คงเน้นเป็นพิเศษแล้วก็ น่าจะชิงความได้เปรียบด้วยการเอาชนะบรอนบี้ไปได้ก่อนนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่สลาบุกจะชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ พร้อมสกอร์ต่ำครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างชักตาโดเนตเจอเซอร์เวตในเวลาตีหนึ่งนะครับ ชักตาโดเนตจากยูเครนส่วนเซอร์เวตนี่จากสวิตเซอร์แลนด์ครับผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไปเริ่มกันที่ฝั่งของชักตาโดเนตผลงานห้าเกมหลังสุดเดี๋ยวพวกเขาก็เอาชนะคู่แข่งในเก้าสิบนาทีได้สองนัดแล้วก็เสมอสามนัดนะครับล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเอาชนะทางเวเลส ลิฟเน่ไปสอง สองศูนย์นะครับในฟุตบอลลีกส่วนของเซอร์เวตผลงานห้าเกมหลังสุดแพ้สามเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะเกมเดียวก็คือเกมล่าสุดที่พวกเขาถล่มเอาชนะทางดาดาเนียลัวซาเด้มาห้าประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลถ้วยนะครับส่วนสถิติเจอกันสองนัดชักต้าชนะทั้งสองนัดนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็สองประตูต่อหนึ่งไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับฝั่งของชักต้าวันนี้ไม่มีลาซาน่าตาเร่ตัวลุกที่พักยาวนะครับรวมไปถึง ทางดาวิดดูลีนรวมไปถึงอเล็กซิสอันตูเนสนะครับที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนการจัดทัพชักต้าก็จะมีมีเวอเรรี่บอนด้ารวมไปถึงมิโคล่ามัตเตียติโก้นะครับที่คอยดูแลเกมรับนะครับกองกลางก็เป็นโอเล่โอเชลอตโกอาเตมบอนดารินโกรวมไปถึงจอร์จี้ซูดาคอฟนะครับส่วนกองหน้าเป็นเปดริโยนะครับที่คอยเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยมีอาริซอนซานตาน่าดาวยิงตัวเก่งรวมไปถึงเนเวอร์ตันคอยเป็นตัวสนับสนุนนะครับส่วนฝั่งของเซอร์เวตก็จะมีดีแลนบอลโดยไปถึงอันโตนีบารอนนะครับดูแลเกมรับกองกลางก็เป็นลามินฟอมบ้าทิโมธีคล็อกเน็ตรวมไปถึงจูเซปเป้โมรันดี้นะครับโดยกองหน้ามีมิโลสลาฟสเตวาโนวิชเจรามี่กิเยโมรวมไปถึงเคยานเวเลล่านะครับที่คอยประสานงานร่วมกันนะครับก่อนเกมชักต้าไปต่อลูกควบลูกครึ่งผมยังมองว่าชักต้าเหนือกว่าเยอะนะครับในเรื่องของประสบการณ์ฟุตบอลแถมเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านนะครับเปดินโยรวมไปถึงอริซอนฟอร์มร้อนแรงมากๆแล้วก็ฝั่งของทางทีมเยือนเซอร์เวตเกมรับต้องบอกว่ารั่วสุดๆเลยนะครับดังนั้นวันนี้ชักต้าไม่พลาดน่าจะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ สามหนึ่ง วันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ชักตาโดเนตนะครับพร้อมกับสกอร์สูงไปสรุปทั้งเก้าคู่กันอีกครั้งนะครับเป็นเริ่มกันที่เกมระหว่างมิเทอร์แลนด์กับ คู พี เอส เวลา ห้าทุ่มครึ่งก่อนเกมมิเทอร์แลนด์ต่อสองลูกให้เลือกเชียร์ คู พี เอส นะครับจะแพ้ไม่เกินสองประตูแล้วก็มิเทอร์แลนด์จะยิงไม่เกินสามประตูนะครับในช่วงว่างของผลสกอร์โดยเกมนี้คิดว่ามิเทอร์แลนด์จะชนะแค่ สามสอง ให้เลือกเชียร์ คู พี เอส พร้อมกับสกอร์สูงครับเน้นสกอร์สูงไว้เลยเกมระหว่างบรานกับ เอ อี เค ลานากาเวลาเที่ยงคืนก่อนเกมบานต่อครึ่งครบลูกให้เลือกเชียร์บานจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงพานาดิกอสเจอซัมซันสปอร์เวลาตีหนึ่งก่อนเกมพานาดิกอสต่อหนึ่งลูกให้เลือกเชียร์ไปที่ซัมซันสปอร์จะเสมอ หนึ่งหนึ่ง พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างสโลวานบราติสลาวานะครับเจอยังบอยเวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีก่อนเกมยังบอยต่อ ศูนย์จุด สองห้า ให้เลือกเชียร์ไปที่สโลวานบาติสตราวาชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างคริสตัลพาเลซเจอเฟรดิกสตัดเวลาตีสองเกมนี้สามารถทายผลสกอร์กันได้นะครับโดยก่อนเกมคริสตัลพาเลซต่อสองลูกครึ่งครับให้เลือกเชียร์คริสตัลพาเลซจะชนะ สามศูนย์ พร้อมสกอร์ต่ำเกมระหว่างโปลิเซียซิโทเมียเจอฟิโอเรน่าเวลาตีหนึ่งก่อนเกมฟิโอเรน่าต่อลูกครบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์ฟิโอเรน่าจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงเกมระหว่างเลฟสกี้โซเฟียเจอเอซักอักมาเวลาตีหนึ่งก่อนเกมอักมาต่อครึ่งครบลูกให้เลือกเชียร์อักมาจะชนะ สองหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงสตราบุกเจอบอนบี้เวลาตีหนึ่งก่อนเกมสตราบุกต่อหนึ่งลูกให้เลือกเชียร์สตราบุกจะชนะ สองศูนย์ พร้อมสกอร์ต่ำแล้วก็คู่สุดท้ายชักตาโดเนตเจอเซอร์เวตเวลาตีหนึ่งก่อนเกมชักตาโดเนตต่อลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์ชักตาจะชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงส่วนหนึ่งคู่ที่ฝากให้เชียร์เน้นๆในวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ชักตาโดเนตจะเจอกับเซอร์เวตเวลาตีหนึ่งก่อนเกมชักตาต่อลูกควบลูกครึ่งให้เลือกเชียร์ชักตาชนะ สามหนึ่ง พร้อมสกอร์สูงนะครับนี่เป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางฟุตบอลที่นำมาฝากกันในวันนี้ย้ำอีกทีหากใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี ให้ตามไปรับได้ในกลุ่มนะครับตามลิงก์ที่แปะไว้ในคอมเมนต์เท่านั้น ในกลุ่มมีการนำเล่นบอลสดรวมทุกความเด็ดชี้ทางรวยล้มโต๊ะความในบินเดียวเราเดินบอลสดให้ลูกค้าในกลุ่มบวกทุกวันได้รับความชมจากสมาชิกในกลุ่มเยอะเลยย้ำอีกทีแล้วก็ฝากกดติดตามช่องทางพวกเราไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางในการเชียร์ฟุตบอลให้สนุกมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ